สวัสดีครับ ผมครูเป๋งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนศิลปะป้องกันตัวกัน วิธีการเอาตัวรอดจากคนร้ายที่เข้ามาทำร้ายเราจากด้านหลัง เราจะต้องเคลื่อนตัวยังไง มาดูกันที่คลิปนี้ครับ step แรกเอาเป็นขาที่ถนัดก่อนนะครับก้าวขาที่ถนัดไปก้าวหนึ่ง แล้วก็ใช้ขาอีกข้างหนึ่ง หมุนอย่างนี้ หนึ่ง สอง คนร้ายเข้ามา นี่นี้แล้วเราก็ลบ ปุ๊บปุ๊บ นี่เราเป็นรัศมีระยะทางระยะห่างมันก็จะห่างเวลาเขาต่อยปุ๊บก็จะพลาดเฮ้ย ครับก็คลิปที่สอนไปในคลิปนี้นะครับ ก็จะไว้ป้องกันตัวจากกรณีที่มีคนร้ายเข้ามาจากด้านหลัง แล้วเราจะต้องเคลื่อนไหวหลบหลีกยังไงถึงจะปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็ลองฝึกฝึกกันดู แล้วถ้าคลิปหน้าเป็นท่าอะไรต่อไปโปรดติดตามชมนะครับ
Just to find the loudest seas. You said nobody.